ไม่ใช่ ไปเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็มาพบกับช่อง Thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิพย์กะอยู่เฮือนเนาะวันนี้พอดีกลับบ้านมาไวเนาะพี่น้องแล้วก็จะไปจูดอ่าไต่ธูปเนาะถาดพอแล้วก็จะพาทุกคนเข้าเบิ่งอ่างกบเนาะเพราะว่าทิพย์ก็บ่ได้เห็นลายมือแล้วพี่น้องจักเขาเกลือให้หรือบ่เนาะอ่างกบ ไปเบิ่งเนาะว่ายังยังอยู่สุขสบายดีกันอยู่บ่เนาะเห็นแฟนคลับถามหาว่ากบเป็นจังไดแล้วเนาะใหญ่อยู่บ่เนาะแดงเกลืออยู่บ่กบ อ่าน้องเคยเกลือให้เนาะพี่น้อง อ่าสั่นก็เดี๋ยวเราจะพาไปอ่านะ ไปเบิ่งเนาะ แต่ว่าทิพย์สิขอไหว้ถาดพอก่อนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้วันศีลเนาะ แต่ว่ามื้อเอาลงยังบ่ฮู้มื้อใดเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่าถ่ายถ่ายมื้อวันศีลเนาะ แดง ไปไปไปถ่ายดิพ่อ บรรยากาศยามแลงๆเนาะพี่น้อง งัวควายเป็ดไก่กำลังตุ่มไล่งัวเข้าคอกผู้เจ้ามีแต่ไปกับไปเนาะ กบ <laughs> จะกบกินยังป้าหกขนาดหกมากมาย เอายังมากวาดบัดนี้มันมีคนอันกวาดด้วยบัดนี้แต่งขันหาก่อนเนาะพี่น้อง วันนี้เป็นวันเขาประดับดิน วันสิ้นดับ ชิ้นใหญ่สี่
มาบ่ คู่นี้ได้สะ
มาเฮือน
อันนี้ก็ ห่อข้าวสลากที่ เพิ่นต้องได้แต่งต้องเฮาห่อไว้ตอนไลฟ์สดนำแล้วก็ตื่นมื้อเช้าสี่โมงสามโมงก็แฮ่งดีมาย้ายตั้งแต่ดึกๆเนาะเพิ่นตีกลองตีเพิ่นตีกลองดึกประมาณสามโมงเฮาก็ออกลุกมาย้ายนี่ก็
จักโมงมื้อเช้านี้
มียาย สามโมงครึ่ง
มาบ่ทันเนาะพี่น้อง
แล้วก็เนาะตัวอันแบบนี้แล้วก็พังดินพังดินไว้เนาะเพราะว่าเขาประดับดินถ้าว่าอ่าอีกสิบห้ามื้อผ่านไปนี่เป็นบุญห่อข้าวสลากนี่จะเป็นว่าบ่ได้พังดินแบบนี้แต่ว่า อ่าเพิ่นจะเอาลงตอนบ่ายเนาะนะประมาณตอนเที่ยงอืม
ฮาฮู
เอาฟังดินนั่นนี่
เอาข้าวประดับดินเด้ข้าวประดับดินแล้วพังดินจะหน่อยอีกสิบห้ามื้อนี่เป็นข้าวห่อห่อข้าวสลากอะอ่าเอาลงตอนเที่ยงเอาลงวัดตอนเที่ยงแล้วก็ไปย้ายแปะไว้แถวหัวบัดนี้บ่จะบ่ได้พังดินแบบนี้นะ
บัดนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งกบเนาะ เห็นพี่น้องถามมาว่ากบเป็นจั่งใดเนาะ ก็บ่ได้เข้ามาหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง แต่มื้อนั้นที่ว่าเฮามาถ่ายตอนนั้น เดี๋ยวมาเจาะเบิ่งอีก
มันสิเห็นอยู่บ่
ตอนนี้ก็
บ่เห็นของกู
มืดแล้วเนาะ ลองเบิ่งหม้องนี้ดูมีบ่
โอ้ยไม่กับปัญหา
เปิดดู
เตรียมขูบเด้อ
นี่มันอยู่ในไม้อันนี้มาจ้ะ
สิมีบ่
โอ้ย อุ้ยตกใจ
น้ำเฮีย
เสียงหนาวโอ้ยเห็นมี
นี่นี่
อุ้ยอุ้ยต่ำ
ไหน มีบ่
มีนี่
มีอยู่
จับขึ้นมาเบิ่งดูมันตัวใหญ่ส่ำใดเลย เบิ่งดู
ยังน้อยอยู่นี่
เอามันคือบ่กินสปวกนี่
น้อยบ่ จอยบ่
จอย
จอย
เด้จอยอีหลีเนาะ
โอ้ย
โอ้พี่น้อง จอยเนาะ
อย่าพาบ
ว้าโดดน้ำไหม แต่ว่าสิไล่อยู่พี่กับผู้พี่
ไข่
เบิ่งบ่
เบิ่งดู
ไข่บ่
มีบ่
หนึ่งสองสาม โอ้ยตัวเดียว
โดดน้ำแล้ว แต่กกอันนี้ยังบ่ตายเลยเนาะเฮามัน เบิ่งอยู่ทางใดอีก
อยู่นี่ปะ
มีอยู่
จับ
บ่เห็น
บ่มี
โอ้เด้เด้เด้
อันเด้ นี่เด้
พูดพูดพูดเด้
โอ้ย ลงต้นนี่ต่อเนาะ
เบิ่งอยู่ในใจ
อันนี้ตัวเดียว
เด้จับจับจับไหนบ่ทัน
เปิดตัวนี้
เอ้ยสิเตรียมขุบไง เตรียมนะ ไม่ใช่
ไปเลย
เอา
อ่ะเตรียมนี่ตาย
มีบ่โอ้ยังน้อยเดียวไทยเนาะเบิ่งดูมันนี่กึ่งค่ะกระปุยมึงดูอย่ามาอยู่กระปุยจับให้มันได้เด้อบ่คำ
ในเดียวหนึงเนาะ
ตายกึ่งมาดูกระปุย
น่าสิเกิน
นี่ต้องมาอยู่ข้างนี้มึงดูมันสิลายบ่เดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่ได้
เว้ย
หนึ่งสองสามโอ้ย
มันมีอยู่บ่
ใช่
ไหนมันมีจักโตนี่
เอ้ยในเดียวหนึ่งได้
เอ้า เอาคือหน่อยแท้
อีนี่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 
เอาเอาไงเดี๋ยวเดี๋ยวระวังขับมันได้เอาได้จักโตมาเบิ่ง
ในตัวเดียว
ได้ตัวเดียวโอ้ยนี่ใหญ่เติบ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นนะ เดี๋ยวค่ะมันเต้น
เออ
ใส่
อยู่ค่ะ
ใช่
นั่นเด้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 
พี่พี่พี่ทางนี้
โอ๊ยโอ๊ย
ใส่
เด้เด้เด้นะ
อยู่ใช่
เอ้าล่มแล้ว
เด้เด้ นี่อุ้ยบักเลยร้อยหนึ่ง
ฮะ โอ้ลายอยู่เนาะ
นี่ยังหน่อย
เออ มันให้มันหาบ่ใหญ่นะพี่น้องใหญ่ก็แบบว่าใหญ่แบบจ่อยๆเนาะหรือมันกินอาหารบ่อิ่มบ่เนาะ
มืดแล้ววะ
นี่คือความ
เบิ่งดู
ยังเก่งมันเลย
สะอาดแท้เลยเนาะพี่น้องเด้บ่ใหญ่เนาะสามซองนิ้วเพิ่นใหญ่อยู่แต่ว่าเพิ่นจ่อย
อุ้ย อุ้ย
ว้ายไปแล้ว
มืดแล้วบ่เบิ่งดู
นี่
นี่
ยัง
ยังหน่อยอยู่
ยังบ่
ยังบ่ได้ลายอยู่อ่ะ
บ่
ยังลายบ่เบิ่งดู
ใช่เออ
ไปแล้ว
ไปมาละมาละ
เบิ่งได้ยันยันเหยียบนะคะนะต้องเบิ่ง
โอ้นี่นี่
นี่บ่เออลายออกแก่นอันนั้น
มาละ
หมดแล้ว
เอาลงแล้วได้
ลงแล้ว
เอาลงเลยเลือกบ่ได้แล้ว
ว่าเฮามาเกลือแล้วนี่คือว่าอาหารยังพูดอยู่หรือว่าแต่เฮิงแล้วบ่
เราจะเกลือไหมมันบ่ทันได้เละไปได้
แต่มันคือบ่เห็นกินเนาะ
กบเรือบ่ลายเนาะมันออกแล้วนี่
นี่มันบุกินหัวอาหารมาจ้ะ
ไปออก
หมดลองเบิ่งดู
ฮัลโหลก่อนนะ
นี่เนาะพี่น้องก็คือแบบว่ากบเรือบ่ลายเลยเนาะคือว่าบ่เห็นฮอดสิบโตซ้ำบ่ตาย
ก็สิคิดว่าเช้าไปโต
โอ้ สาวไปตัว
คิดว่าได้
คิดว่าแล้วพี่น้องตอนนี้กบก็เรือบ่ลายแหละแบบว่ามันออกได้นะบ่ฮู้มันออกหม้องใดเนาะ แบบว่ายามฝนตกนี่เราจะเห็นแบบมันอยู่ทางนอกก็มีจังซี้นะแล้วก็กบอยู่ในก็น้อยลงน้อยลงนะบ่ฮู้ว่ามันออกไปจั่งใดเนาะแต่ว่าตอนนี้ทิพย์กำลังอันน่ะหาแบบว่าหาลูกกบที่จะมาอันน่ะเลี้ยงเนาะเป็นลูกกบพันธุ์เนาะพี่น้องกำลังสั่งสตันให้อ่าเอามาให้เนาะเพราะว่าเพิ่นว่าอยู่ปากเซมีอยู่เนาะลูกกบ
อาจารย์ใหม่ไม่ดังสบายมันแหละ
สามสาวเฮ็ดกินเนาะมื้อนี้ได้กลับบ้านไวเนาะพี่น้องก็เลยแบบว่าได้กินข้าวนำกันกำลังเฮ็ดกินอยู่
ถ้ามาแม่ตกเที่ยงได้
สองสาวเข้าครัวเนาะ
เอ๊ยยังไม่ได้แล้วบ่ลีนามาแม่มาแม่มาแม่อันนี้
ต้องหลายคนเนาะเฮ็ดกิน
พอแล้วพอแล้ว
แกงหน่อไม้บ่ตัวน่ะแกงหน่อไม้กับหยังแม่แกงป่าวะ
หน่อไม้ยัง
ไม้น้ำหวยน้ำ
อืมแกงป่าตาแซ่บแท้หอมผักขะแยงขนาดมาเด้อมาเด้อมาแล้วป้าหอมขนาด
ผ้าขาวอีกใช่ไหม กิน
คนนี้ คนนี้
ซื้อแล้วบ่เหล็กลิงเขาพันให้เด็กหน่อยมันจะเอาเลย
มาเลยจังเบ้า
นี่บักอันนี้ก็เว้าได้มื้อนี้ค่ะ
ตายเหยียบงูมานี่
ซื้อมาแล้วจังเว้าติ เขาพันให้เด็กหน่อยนี่แหละ
เมื่อคืนนี่ก็เห็นงูมือมือนี่ก็เหยียบงู
เรื่องซื้อแม่
ว่างูอยู่
ตอนกินแล้วพี่น้อง
อืมแซ่บ
ยำมาลูกยำมา
คำตะวิดยังแซ่บเลยพี่
ยำมายำมา
กินข้าว
น้องมาเด้อ
พี่นาง
เด้อ
ผักหลาย
เอาน้ำกันเด้
บ่
บ่กินแกงปลาด้นแล้วเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อ
อ
นาทีให้ไอ้ดำมาใส่
ผักเขาแรง ปกติกับบางมื้อก็ขึ้นบางมื้อก็บ่ได้ขึ้นเนาะบางมื้อก็กินอยู่หาดเนาะ
ให้ไอ้ดำใส่เนี่ยไอ้นางตัวนะ
คือมื้อนี้อ่ามาร่วมกันเนาะ
ลำมีผู้จอยปะตะ
ซีมื้อไผแกงปลามื้อนี้
แม่
ฮะ
แม่
แม่วะ
ขบอยู่บ่บวง
คิดว่าสองสาวแกงสองสาวนี่มีหน้าที่เฮ็ดหยังผู้นี้เฮ็ดหยัง
ทำขบเบื่อ
ตักแกงหรือไม่
ตักแกงทำไม
ทำขบเบื่อ
แต่งผ้าขาว
ผู้นี้เฮ็ดหยังแต่งผ้าขาวเฮ็ดกินนี่เฮ็ดหยังแหน่เป็น
เขา
สัมผัสก่อนเนาะพี่น้องจักบาทอยู่นำกันตลอดแต่บ่เคยถามเนาะกินข้าวเด้อพี่น้อง เอิ้นใส่ซองเนาะบ่ทันได้เอามาน้ำ
บวงบ่พอขั้นไหน
ก็มาแต่วัดไปได้แสบอยู่บ่บัดนี้
ต้องขั้น
ไผสักแกงหน่อไม้มื้อนี้
แม่พุ่งแล้วเลยไม่เคยพุ่ง
แม่
แม่เป็นคนปรุงเนาะแต่ว่าตอนอันตอนแล้วคือสิแม่นสไตล์กับชาวค่ำบ่แม่นบ่ค่ำแซ่บอยู่เนาะ
นี่แต่แม่ลูกอ่อน
อืม
เด็กเกินกินข้าวนะ
มีแต่ผู้สาวเนาะพี่น้องอยู่เฮือนเบิ่งเบิ่งได้สินับให้พี่น้องเบิ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งสเต็ปสองสาวแม่
สอง <laughs>
สามสาวค่ำสี่สไตล์ห้า สามน้องนิว
สามแม่น้องนิว
หกหกแม่นิชาเนาะผู้ชายมีแต่เนี่ย
สามสี่คนผู้ชายสี่คน
พอนิชา แล้วก็
นิซ่าแน่
พอน้องนิวแล้วก็น้องนิวแล้วก็ดีโดยสี่คนเนาะพี่น้องผู้ใหญ่มีแต่สองคนนี่แหละมุผู้ชายมือเทือนก็มีแต่ซ้ำนี่นะพี่น้อง
กินเด้อกินเด้อ
ขาดเครื่องผู้ชายบ่
ผู้ใหญ่ฮะ
กินบ่ไข่นี่แม่ดมมันนะ
ขาดเครื่องผู้ชายบ่
อันนั้นก็
ขาดเครื่องผู้ชายบ่
ขาดเครื่องผู้ชายลองกั้นเนาะ
ต้องเลยเล่นหน่อยๆนี่ซ่ามีผู้เดียว
เนาะยังผู้ถือว่าใช้งานได้แล้วนะ คือผู้ชายเนาะ คืออ้ายเพิ่นก็อยู่เวียง ได้มาใช้ป่านะ
โอ้ยฉันก็จะยังลงเสือเนี่ยนี่
ใครเป็นคนกลัวป่าสองคน หมอ
น้องกลัวป่าประมาณชั่วโมงหนึ่ง
สมอจอยวิทย์ เป็นไงมันเป็นยังคือขัวเฮิง
เอ้า มันกลัวมาแล้ว
คันยังสิขัวไก่เนาะขนาดป้าบ่มีแข้งบ่มีขา
เอ้ากลัวไก่
สไตล์ขัวขัวชั่วโมงหนึ่งคันขัวไก่นี่
เอากลัวไก่เห็ดนั่งหัวมันเลย
สิบ่สวดทางหลังบ่
โอ้ยมันหอมมันอยู่บ่ได้อันนี้โอ้ยสิได้ดู
แซ่บพี่น้อง
สิกินบ่ไปเอาไปเอา
ใส่ไก่พร้อมมาเลย คำเดียว
ใครยังใครจังทางวะ พี่น้อง
แกงปลา
แกงปลา
แกงปลาขอเนาะแต่ว่าปลาย่ำเนี่ยมันยังบ่อยากมันบ่ได้เนาะพี่น้อง
ป้านี่อยู่รุมในนี้
เดี๋ยวช่วงนั้น
เป็นจอ
เกี่ยวเขาเนาะ เดือนเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดจะหน่อย
กินแม่ไผ่อมแม่
โคตรมันเลย เดี๋ยวก็สิม่วนย่ำนะอีกสิมีแต่บ่ฮู้ว่าสิมีปลาน้ำขอนหรือบ่เพราะว่ามันแดดช่วงนึงเนาะ แดดหลายและปลาตายหมด น้ำบกหมด
แบบว่าค่ะ
แต่นี่ห้าน้ำท่วมนี่ก็ถือว่า ปลานี่ยังหมดแล้วเนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิท่วมหรือบ่ปีนี้เกียมมองเป็นลายสงสัยสิบ่ท่วม
เดี๋ยวมาที่ท่วมพี่ไก่ในท่วมย่ำเลยเนาะ
โอ้ปีกายนี่
บริเหตุบุญ
หนึ่งสิบ
เกี่ยวข้าวแล้ว
ผู้ที่เฮาเกี่ยวเขา
ท่วมซ่องเถื่อบ่ปีไก่ ท่วมซื้อจ่อ
สอง ตัวเดียวนั่นแหละแต่ว่ามันท่วมขึ้นมาช่วงหนึ่งมันเท่านี้แล้วบัดนี้ มันโยบลงไป
แล้วขึ้นใหม่
โยบลงไปขึ้นใหม่บัดนี้หลายกว่าเก่าแล้ว
เอาเหรออืม
น้ำท่วมปีกายนี่พี่น้องถ้ามันว่ามีม่องใหญ่เนาะ แต่สิได้หลายอยู่แต่ว่าอันนี้ มีแต่ม่องอ่าม่องสามเส้นเนาะมีแต่ปั้นน้อยๆซำนี้นะ ก็ได้หลายเติบนะเจ้าว่าได้เป็นทางม่อแม่ประแดกไปไกลทางฝ่ายกลัวเนาะ บ่มีม่องใหญ่คือเขาเจ้าเนาะปีกาย
เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน
ขอตัวกินข้าวกันนะพี่น้องกับคลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
อ้าวเบิ่งน้ำกันเพราะว่าโคม
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
อืมน้องน้องน้ำบอกน้องเบิ่งน้ำ
เอามาพี่